สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวที่ประเทศจีนนะครับผมที่เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนนะครับผม เราจะไปด้วย แอร์เอเชียนะครับผมเวลา 3 ทุ่ม 55 นาทีพาสปอร์ตไทยครับเป็นคนไทยก็ต้องมีพาสปอร์ตไทย ก็มาผ่านตม.ครับ ผมไปกับคนจีนนะครับผมนางสาวสูเจียแต่ว่าเราเป็นคนไทยไงเราเลยต้องแยกกันเข้านะครับเพราะคนไทยกับต่างชาติเนี่ยมันเข้าคนละทางกันนะ อันนี้ก็สนามบินดอนเมืองนะครับก็คือ มาถึงแล้วนะครับผมก็จะเป็นทางเข้าตรงนี้ คนจีนเยอะมากครับประมาณ 90% คนจีนแล้วก็คนไทยเนี่ย 10% เพราะว่าตอนเนี้ย จีนยังไม่ให้คนไทยเข้าฟรีนะครับฟรีวีซ่าเนี่ยคนไทยก็ต้องทำวีซ่าเสียตังค์ประมาณ 2,000 กว่าบาท แต่ว่าเดี๋ยวมีนาหลังจากมีนาก็น่าจะเข้าฟรีนะครับ อันนี้ก็ขึ้น เครื่องบินนะครับแอร์เอเชีย ในเครื่องบินก็ประมาณนี้นะครับผมจะมีภาษาจีนภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับก็อันนี้มาถึงแล้วตัดมาโคตรเร็วเลยมาถึงที่สนามบินเฉิงตูแล้วนะครับ หรือว่าสนามบินเทียนฝูนะครับเพราะว่าเฉิงตูเนี่ยจะมี2สนามบินนะ มีเทียนฝูกับอะไรอีกอันนึงไม่รู้แต่ว่าเทียนฝูเนี่ยมันสนามบินใหม่นะครับคนน้อยนะ หลังจากที่เข้ามาเนี่ยก็จะไป ผ่านตม.แต่ว่าก่อนจะไปตม.เนี่ยต้องมาสแกนนิ้วก่อนสำหรับคนต่างชาติ ในการสแกนนิ้วน่ะมันก็จะเป็นภาษาของบ้านเราเลยนะถ้าเรายื่นพาสปอร์ตไทยปั๊บในเครื่องมันก็ฉลาดมากมันรู้ว่าเราเป็นคนไทยมันก็จะพูดภาษาไทยกับเราเลยนะครับ แล้วก็ มาแล้วถึงสนามบินเทียนฝู Airport China โอ้โหตัดมาโคตรเร็วเลยกูมาถึงตรงนี้ก็จะมานั่งรถบัสนะครับรถบัสไปทาง ไปเข้าในทางตัวเมืองเฉิงตูนะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้จองโรงแรมไว้นะ ในการจ่ายเงินเนี่ยก็ต้องสแกน QR code ของเขานะ แต่ว่า นะมันก็เป็น QR code จีนเนี่ยต้องมี WeChat หรือว่ามี Alipay ในการจ่ายตังค์นะครับ ก็ต้องดูดีๆนะในการซื้อซิมการ์ดนะเพราะว่าบางสัญญาณเราซื้อซิมการ์ดมาจากที่ประเทศไทยอ่ะบางครั้งก็ใช้กับที่นี่ไม่ได้นะ ก็ต้องดูเหมือนกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าดีไงผมมากับคนจีนไง มาอะไรก็ให้คนจีนสแกนสแกนสแกนหมด ก็จากที่บอกอ่ะมี40กว่าที่นั่งคนนั่งมีประมาณ 5-6 คน ก็ดีนะ ยังไม่ได้มีคนเยอะจะเท่าไหร่เราคิดว่า เมืองนี้คนมันคงจะน้อยเนาะ แต่เดี๋ยวก็ไปดูข้างในครับมันจะน้อยจริงหรือเปล่า อันนี้ขึ้นมาละ ก็มาดูในเมือง จากตัวเมืองไปเนี่ยประมาณเกือบ1 ชั่วโมงเลยนะ ท่านในการเข้าเมืองอ่ะแต่ว่าผมไม่ได้เข้าเมืองนะเพราะว่า จะไปที่สถานีรถไฟก่อนจะไปนั่งรถไฟเร็ว ความเร็วสูง นะครับไปเที่ยวสถานที่แรกเลยยังไม่ได้เข้าโรงแรมแม่งโคตรเหนื่อยเลยนอนก็ไม่ค่อยหลับอยู่บนเครื่องบินอ่ะ อันนี้ก็เป็นทางให้ดูนะครับ เรื่องของตั๋วในการขึ้นรถตรงนี้นะครับผม ก็คนละประมาณ15หยวนนะครับก็15หยวนคูณ5ก็ประมาณ75บาทนะครับผมประมาณนั้น เดินมาก็นะมันมีทางรถนะครับ เราต้องเดินไปอีกประมาณ10นาทีแหละไปถึงtrain station นะหรือว่าเป็นสถานีรถไฟนะสถานีรถไฟเฉิงตูซึ่งเราจะไป ขึ้นรถไฟความเร็วสูงไปที่ เที่ยววัดใหญ่นะมันเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปใหญ่ที่ว่าเล่อซานนะเล่อชานอะไรอย่างนี้แหละ อันนี้ก็ถึงแล้วนะ สถานีรถไฟนะก็ถ่ายรูปหน่อยปั๊บไป หลังจากนั้นเราก็เดี๋ยว มันก็ เราอย่างที่บอกอะเรายังไม่ได้เข้าโรงแรมใช่ปะเราก็ต้องเอากระเป๋าเนี่ยไปฝากก่อน ซึ่งมันก็จะมีที่ฝากกระเป๋าแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ official นะมันก็เป็นที่ที่ทั่วไปแหละตรงนี้มันก็ เราก็เดินไป แต่เรื่องทางถนนเนี่ยบอกเลย ไทยกับจีนก็คล้ายๆกันอะแม่งบางครั้งไม่ดูไฟแดงหรอกแม่งก็เดินเลยรถไม่มีกูก็เดินเนี่ยอันนี้ก็เดินมาเหมือนกันนะ ก็อย่างที่บอกนะร้านฝากตรงนี้มันไม่ใช่ร้าน official นะมันก็มีคนที่แบบรับฝากกระเป๋าทั่วไปแหละ ทำธุรกิจด้วยแล้วเราก็ จะกินข้าวร้านนี้ด้วยครับ เจ๊คนตัวเล็กเนี่ย เขาก็แบบชวนเราเลยเอาตรงนี้ใช่ไหมมากินร้านนี้เลยแต่ตรงนี้เดี๋ยวกูเก็บของให้อะไรอย่างนี้เราก็มาปั๊บโอ้โหมันมีคนไม่เยอะหรอก เราก็สั่งมาครับโอ้เราก็นะเราก็กินเกี๊ยวไปเบื้องต้นนะ เกี๊ยวบ้านเรากับบ้านเขาก็นะ รสชาติก็ต่างกันลิบลับผมบอกเลยที่เราเห็นเกี๊ยวอะไรบะหมี่เกี๊ยวไม่มีครับไม่มี อันนี้พอเรามากินข้าวเสร็จเราก็มาที่เฉิงตู train station นะ แม่งติดภาษาอังกฤษก็คือสถานีรถไฟแหละเราจะมานั่งกันตรงนี้ไปแต่ว่าถ้านั่งถ้าเดินถ้าปกติอ่ะมันก็จะเข้าทางซ้ายแหละที่มันเป็นเหมือนลู่เราเข้า BTS หรือว่า MRT อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าคนต่างชาติต้องมาด้านขวาครับต้องมายื่น เป็นคนที่แบบพิเศษอ่ะรู้สึกพิเศษเลย ที่ไปก่อนหน้าเรานี่เป็นคนมาเลเซียนะมาเลเซียนะก็ใครมีพาสปอร์ตหรือว่าไงก็มาทางนี้แหละยื่นมาโอเคผ่านไป โอเคเราก็ผ่านมาละ แล้วเราก็มาที่ตรวจนะครับ ตรวจเกี่ยวกับตรวจกระเป๋าอะไรอย่างนี้แหละ พอมาถึงแล้วปั๊บเราก็มาเข้าเลย อันนี้เรามาเจอเพื่อนคนหนึ่งนะเพื่อนที่ใส่เสื้อสีดำเนี่ยใส่แว่นเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยชื่อว่าน้ำผึ้งนะ คนไอ้สาวสองคนเนี่ยที่ผมมาด้วยเนี่ยเป็นคนที่เรียนภาษาไทยมานะก็คือในการทริปอะ ผมก็จะคุยภาษาจีนกับเขาไปแค่ประมาณ 10-20% นะนอกนั้นก็ภาษาไทยหมดนะเพราะว่าคุยกันรู้เรื่องภาษาไทยไง นะ มาเราเจอแล้วเนี่ยสถานีรถไฟตรงเป็นอย่างนี้แหละ ต้องไปถ่ายรูปก่อนนะผมอยากถ่ายรูปมากเลยไอ้รถไฟฟ้าความเร็วสูงกับบ้านเราแม่งไม่มีไง เลยกูเลยแบบเหมือนเห่อบ้านนอกอ่ะเห่ออยากไอ้เหี้ยบ้านกูอยากจะมีบ้างเหมือนบ้านมึงอ่ะ ครับไปถ่ายรูปอ่ะไปเอาไปถ่ายรูปกูอันนี้เซลฟี่นะครับ รถของไฟความเร็วสูงโอ้โหแม่งตัดเร็วจังวะอ่ะ มาขึ้นเข้ามาแล้วนี่ครับ ก็มาต่อแถวนะ โอเคมันเป็นการล็อกที่นั่งไว้นะตรงนี้ อีกค่ารถไฟในการขึ้นเนี่ยก็ประมาณคนละ108 หยวนนะอันนี้คือไปกลับนะคือถือว่าถูกมากเลยแหละ
ไปนั่งหน้าด่านเลย
ก็คิดว่า ขาไปประมาณ250ขากลับก็250 บาทนะถือว่าถูกมาก อันนี้ก็นั่งปั๊บโอเค ที่ผมเห็นเดินถือกล้องเนี่ยผมไม่ได้ถือนะผมติดไว้ที่ตรงอกตรงนมผมนะแล้วก็เดินถ่ายไปเรื่อย นี่ครับรถไฟความเร็วสูงโอเคที่จริงผมเคยไปฮาร์บินนั่นแหละผมอยากนั่งมากเลยฮาร์บินแต่ว่าผมได้ นั่งรถไฟห่างๆไปนะอันนี้ก็เลยรู้สึกดีใจหน่อยที่ได้ นั่งรถไฟความเร็วสูงนะอันนี้ก็บรรยากาศนะก็ค่อนข้างที่จะโอเค สะอาดนะสะอาดดีเลยแหละมา อันนี้ความเร็วสุดที่ผมจับได้ก็คือประมาณ243 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะผ่านไปแล้วครับ มาเราก็จะออกไปนะ ก็จากที่เฉิงตูไปยังที่ เล่อชาน Big Buddha หรือว่า Giant Buddha เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณแค่ประมาณ40 นาทีนะหรือว่าครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นแหละมาเราก็ออกมาละอันนี้คือที่เราจะไปกันนะไปเที่ยวกันก็คือ เป็นพระใหญ่ประมาณนี้แหละครับเนี่ยพระใหญ่ประมาณนี้นะ มาแล้วเราก็มาเจอนี่ มาพอลงสถานีปั๊บใช่ปะยังไม่ได้ตอกบัตรออกเลยนะก็คือยังไม่ได้แบบยื่นบัตรในการออกจากสถานี station มันก็จะมีให้บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้แหละว่า เนี่ยมันเราจะไปที่เล่อชานมันมีแบบไหนบ้างมันก็อธิบายประมาณนั้นน่ะมันจะมีแบบเป็นติดกับแม่น้ำแล้วเราก็จะมีการเที่ยวแบบเป็นแบบทัวร์ซึ่งแบบทัวร์ก็จะล่องเรือไปเที่ยวพระอะไรอย่างนี้ไปชมไปถ่ายรูปกับพระหรือว่าจะเดินทางเข้าไปใกล้ๆพระเลยนะแต่ว่า พวกเราเลยตัดสินใจว่าแบบมาถึงแล้วก็มาแบบเดินทางเข้าไปข้างในเลยก็คือไปไต่ภูเขาไปแถวๆใกล้พระพุทธรูปเลย อันนี้ก็อย่างที่บอกครับเราเป็นต่างชาติเราก็ใช้ลูกซ้ายไม่ได้นะครับเราต้องมาลูกขวาลูกพิเศษนะครับ มายื่นพาสปอร์ต แล้วก็รอนะครับ ไปครับไป โอเคก็ได้ออกมาสักทีนะครับ แล้วเราก็ จะเดินทางไปนั่งรถนะครับ เราจะเดินทางไปนั่งรถบัส ไปยังที่ เล่อชาน Giant Buddha นะครับหรือว่าพระพุทธรูปใหญ่ตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รูปแบบนะครับผมก็คือเราจะนั่งไอ้รถ K1 เนี่ยคือเลขหมายที่1 K1 ลู่นะครับ แต่ว่าในการจ่ายเงินเนี่ยก็ต้องสแกน QR code จ่ายอันนี้เข้ามาแล้วนะครับก็ตอนแรกคนดูเหมือนไม่เยอะนะ รถบัสเนี่ยถูกมากๆเลยนะคนละประมาณ2หยวนนะหรือว่าคนละประมาณ10บาทแค่นั้นเองนะครับ นะตอนแรกก็คนมันไม่เยอะแล้วก็รอไป ปั๊บโอ้โหสักพักแม่งคนมาเต็มเลยไอ้เหี้ยมาไหนไม่รู้ คุยเหี้ยอะไรไม่รู้จุงจัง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 รถเด็กแม่งก็นะ แม่งเด็กมาเตะแตะขาผมด้วยผมไม่ได้ถ่ายไว้อ่ะอันนี้ก็มาถึงแล้วนะเล่อซานนะ Giant Buddha โอเคเรามาซื้อตั๋วนะครับแต่จริงอ่ะที่จริงแม่งมันซื้อตั๋วแบบ ทางมือถือได้แต่ว่าปัญหาคือถ้าเป็นต่างชาติอ่ะ มันต้องมาซื้อตั๋วเป็นแบบเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไม ไอ้คนข้างๆเราด้านขวานี่เป็นคนญี่ปุ่นนะ มาแล้วครับเราก็ได้ ticket แล้วมาโชว์ ticket หน่อยโหอย่างนี้แหละแล้วเราก็เดินไปเลย อันนี้เป็น low season นะผมบอกก่อนแต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกัน มันอาจจะเป็นช่วงปีใหม่แล้วแต่ว่าปีใหม่ที่เป็นแบบปลายเดือนธันวามันไม่เหมือนตรุษจีนของจีนไงถ้าตรุษจีนของจีนไม่ต้องสืบนะครับอันนี้มาเอาสแกนหน้าปั๊บเดินเข้าไปโอเคเดินเข้ามาแล้วครับ ก็จะเป็นเหมือนกับว่า เราเดินขึ้นบนไปหาพระพุทธรูปนะซึ่ง พระพุทธรูปเนี้ยมันก็จะแบบเป็นพระพุทธรูปใหญ่ที่ติดกับแม่น้ำแหละแล้วเราก็จะเดินไต่ตรงไหล่ไต่ตรงคอไต่ตรงหัวอะไรไปอย่างเงี้ย จะไต่อ้อมตัวของพระพุทธรูปอะประมาณนั้นนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ ในการเดินเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบไต่เขาอะไรเยอะนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะแล้วมันก็ เฮ้ยจริงเหรอเดินได้ทุกวัยแหละมันนะ ผมเห็นคนแถวเนี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนนะแต่ว่าบางครั้งก็อาจจะมาจากฮ่องกงบ้างหรือว่าอะไรบ้างเพราะว่าที่ผมฟังอ่ะบางคนก็ไม่ได้พูดภาษาจีนกลางนะ อันนี้เราก็มาเจอตรงนี้ละ คนก็ถ่ายรูปกันเต็มมาถ่ายอะไรไม่รู้ผมก็ถ่ายไปงั้นแหละ เที่ยวที่เนี่ยก็น่าประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้งก็คือไม่ได้นานหรอกเอาจริงอ่ะเพราะว่า มันก็มีแค่พระพุทธรูปแหละแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะ ถ้าใครที่ไม่ถ้าอยากได้รูปสวยๆอ่ะมันต้องไปนั่งเรือนะนั่งเรือแล้วก็ไปถ่ายรูปตรงเรือนะเดี๋ยวหลังจากนี้มันก็จะมีแบบคนขับเรือมาเดี๋ยวก็เห็นนะเดี๋ยวก็เห็น อันนี้พระพุทธรูปอ้วนนะพระพุทธรูปสังกัจจายหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าเขาก็มาถ่ายกันผมก็มาถ่ายไปฮะ แต่ว่า Highlight มันอยู่ที่พระพุทธรูปใหญ่ไง ถ่ายแชะแชะนี่แหละ แต่แล้วก็ความเชื่อของคนจีนก็มีคล้ายๆกับไทยแหละก็คือต้องมีการ มาไหว้นู่นไหว้นี่แต่เอาจริงอ่ะ เท่าที่ผมรู้จักคนจีนมานะเพราะว่าผมอยู่ในแวดวงนี้มาค่อนข้างเยอะผมก็รู้สึกว่าเอาจริงอ่ะเขาไม่มีศาสนาแล้วเว้ยคนจีนอ่ะ ผมก็งงมาคือหลายๆคนเลยเนี่ยไม่มีศาสนาอย่างเพื่อนที่ผมมาเนี่ยมันก็ไม่ได้นับถือศาสนาอะไร ถามว่านับถือศาสนาอะไรก็ไม่มี อันนี้ก็มาไหว้นะไหว้เหมือนไทยแหละก็มีพระพุทธก็คือมีการไปเอามา3ดอกแล้วก็มาไหว้ขอพรอะไรอย่างนี้แหละ แต่ว่าก็นี่ก็ไหว้ไปนะขอให้รวยขอให้รวยอะไรอย่างนี้ก็ไหว้ไปตามเขาอะครับ มาเราก็เดินมาสักพักนะครับเราก็มาเจอพระพุทธรูปแล้วอันนี้คือตรงหัวนะ คนเยอะมากต้องแย่งกันแบบแย่งกันถ่ายรูปอะผมก็แบบ มันไม่ค่อยถนัดอะนะต้องแย่งกันถ่ายรูปผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันผมก็แบบโอ้โหแม่งจะเอาเข้าตรงไหนดีกูจะเข้า ด้านซ้ายตรงนี้หรือว่ายังไงแม่งก็นะ เพราะว่าแล้วก็ไอ้หลายคนอ่ะชอบถ่ายรูปแล้วก็แบบทำเป็นหูเป็นจับหูของพระพุทธรูปนะผมก็ไม่รู้ว่าความเชื่อเขาคือไง ผมก็ได้รูปที่ดีที่สุดประมาณนี้แหละอันนี้ก็กับทริปเพื่อนสาวสองคนนะครับคนจีนจงโกเหลินสองคนแล้วก็ อันนี้ก็รูปที่ถ่ายมาได้นะครับผมอันนี้ก็เดินอ้อมลงมานะครับอันนี้ก็นะด้านขวาเห็นปะด้านขวาน่ะมันจะเป็นทัวร์ครับซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะมานั่งกับทัวร์แล้วก็นั่งเรือผ่านแล้วก็มาเซลฟี่กับพระพุทธรูปอะไรประมาณนี้แหละเพราะว่า วิวมันจะกว้างกว่าอันนี้ก็เดี๋ยวเดินกลับละเพราะไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วมันก็มีประมาณนี้แหละ หลังจากนั้นก็มาขึ้นแท็กซี่ China นะครับผมแท็กซี่ China ก็มาขึ้นนะครับ ก็พูดคล้ายๆไทยแหละก็คือมันก็มีแบบก็คือ打表หรือว่าเป็นแบบกดมิเตอร์หรือว่าจะคุยราคากันแต่ว่าเราบอก打表ไหม打表ไหมก็คือกดมิเตอร์ไหมกดมิเตอร์ไหมมันก็โอเคกดมิเตอร์ อ้าวไอ้เหี้ยให้กูนั่งข้างหน้าแล้วกูจะคุยกับมันรู้เรื่องไหมเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย ไอ้คนเนี้ยคุยเยอะชิบหายในแท็กซี่นะผมก็แบบ ครับครับเฮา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  ถ้าเงียบๆก็คือแบบฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็พูดได้บ้างพูดได้ไม่ได้บ้างก็งงคุยกันไป มากินข้าวละ อันนี้ก็เดินทางมาในเมืองนะครับผมแถวๆเมืองไอ้เล่อซานนี่แหละแล้วก็มากินมันก็จะเป็นแบบ โอเค เรามากินร้านอาหารร้านตรงนี้นะกินข้าวเที่ยงนะ มันก็จะเป็นแบบร้านแบบเหมือนกับน้ำซุปมาล่าแหละแต่ว่าตรงนี้มันก็จะเป็นแบบมีซุปให้นะครับเราก็ต้องเลือกว่าเป็นซุปแบบไหนนะแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเราเลือกซุปได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินไปเอาไม้นะซึ่งไม้เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ7เมานะ7เมาก็คือ 0.7 หยวนนะตีก็ไม้ละประมาณ3บาท4บาทประมาณ3บาทแหละ ใช่ก็ถือว่าถูกกว่าที่ประเทศไทยมากเลยนะแต่ว่าตรงนี้ต้องยอมรับว่ารสชาติที่ไทยเราที่เคยกินที่ประเทศไทยกับที่จีนเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันนะเพราะว่าไทยเนี่ยมันน่าจะมีหลายๆอย่างที่มันแบบ มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของรสชาติมาให้คนไทยกินได้มากขึ้นนะแต่ว่าพอมาจีนเนี่ยก็คือแบบเป็นจีนแท้ๆเลยนะคะอันนี้ก็คือรูปนะที่นี่มีการบอกไว้ก็คือเราไปเอาไม้มาปั๊บใช่ปะแล้วก็มา เอาไม้ที่เราไปเอามาเนี่ยเอามาใส่ใน น้ำซุปนะหรือว่าจะ ก็คือน้ำมาล่าหรือว่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยแหละมันมี2รสชาติตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะ ในการกินเนี่ยเราก็กิน รวมๆแล้วคนละประมาณ ไอ้20หยวนนะหรือว่าตีไปก็20คูณ5ก็ประมาณคนละ100กว่าบาทเองก็คือไม่ได้แพงเลยอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะ อันนี้น้องน้ำผึ้งนะน้องน้ำผึ้ง <laughs> แล้วจากนั้นเราก็เดินไปฮะเราก็เดินรอบๆไปแถวเมืองเล่อชานตรงนี้แหละนะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่ ก็เป็นจีนอะแต่ว่าเรื่องความสะอาดอะไรเงี้ยบางพื้นมันก็จะมีขยะอยู่บ้างนะแต่ว่าก็สะอาดกว่าไทยอยู่ถ้าเอาเทียบแหละ อันนี้เราก็มาที่ร้านไอติมนะเรามากินร้านไอติม ร้านนี้มันชื่อดังนะผมเห็นมันได้ออกรายการทีวีดังเลยมีดารามากินอะไรเงี้ยมันก็มีคล้ายๆไทยเลยเนาะการโปรโมทของเขา ประมาณนี้แล้วก็ นี่ครับ เป็นไอติมที่เราสั่งมาแต่ว่าไอติมน่ะมันไม่ใช่เหมือนที่บ้านเรากินนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำยังไงแต่ว่ารสชาติเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าความหวานเนี่ย เขาสู้บ้านเราไม่ได้เพราะบ้านเราเนี่ยหวานก็คือหวานแบบโคตรๆเลยแต่ว่าจีนเขาอาจจะมีความแบบเขาไม่ชอบกินหวานไงเขาเลยแบบจืดๆนิดนึง อันนี้ก็เดินทางกลับละเดี๋ยวเดินทางกลับไปที่โรงแรมแล้วเพราะว่าโอ้โหเดินทางมาหนักทั้งวันนั่งเครื่องอะไรมายังไม่ได้พักผ่อนเลยแล้วก็มาเที่ยวตั้งแต่วันแรกเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้จองมาด้วย นะแต่ว่าตอนที่คุยกับตม.ก็กลัวเหมือนกันป้าสองคนนี้เนี่ยผมบอกเลยสองคนนี้ครับเขาแซงผมเนี่ยเขาเป็นคนแก่แล้วเขาก็มาแซงคิว ที่จริงคนหนุ่มสาวก็โอเคนะแต่ว่าคนแก่ที่จีนนะต้องยอมรับเลยว่าการแซงคิวหรือว่าอะไรเนี่ยทำเป็นเนียนๆอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อะไรเนี่ยเห็นมาสรุปก็คือโดนตีกลับเพราะว่าเขาใช้อะไรไม่ได้สักอย่างผมก็ไม่รู้นะ ผมก็แบบสะใจเล็กน้อยเพราะว่าแบบแซงคิวผมแล้วยังจะมาทำอะไรแบบเนี้ย ก็คือสรุปก็คือเข้าไม่ได้เขาน่าจะมีบัตรคนแก่หรือว่าบัตรอะไรแหละเพราะว่าทางตรงนี้มันเป็นสำหรับคนต่างชาติหรือว่าคนพิเศษอะนะ ใช่มาปั๊บอันนี้ก็มาขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะ รถไฟที่นี่มันแบบ ผมคิดว่ามีความคล้ายญี่ปุ่นมากนะก็คือแบบถอดแบบมาเดียวกันเลยผมไม่รู้เหมือนกันว่าจีนหรือว่าญี่ปุ่นใครสร้างรถไฟแบบนี้มาก่อนกันนะแต่ว่า พอนึกมาที่บ้านเราน่ะมันแบบทำไมบ้านเราไม่มีอะไรแบบนี้วะแม่งโคตรดีเลยอ่ะผมรู้สึกแบบโอ้โหถ้ามีแบบเชียงใหม่ไปภูเก็ตหรือว่าอะไรที่มันแบบวิ่งลงใต้นะแบบโอ้โหมันจะเจริญกว่านี้อ่ะอันนี้ดูแบบบ้านกูทำไมไม่มีแบบนี้บ้านเราแม่งมีแค่ BTS ซึ่งแม่งก็ช้าก็สู้เขาไม่ได้อ่ะหลายๆอย่างเลย อันนี้ก็เป็นรูปก็คือเป็น ตอนที่เราอยู่ข้างในนะอันนี้ก็ถ่ายนะถ่าย ที่จริงถ่ายความเร็วนั่นแหละ244 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เรา บรรยากาศรอบๆนะความเร็วนะในการใช้ มา เราก็มาถึงที่โรงแรมจนได้นะครับโอ้โหอันนี้ก็คือแบบเดินทางประมาณ ทั้งวันอ่ะที่จริงผมทำงานเสร็จปั๊บผมกลับมาเตรียมของแล้วผมไปเลยนะผมยังไม่ได้พักผ่อนเลยอันนี้มาถึงโรงแรมแล้ว นะมากับสาวจีน2คนเลยแล้วก็มาเช็คอิน นะโรงแรมนี่ค่อนข้างดีเลยแต่ว่าอันเนี้ยผมจองเกี่ยวกับ ผมใช้บริษัททัวร์ในการจองโรงแรมให้แล้วก็จองร้านอาหารให้ไม่ได้จองร้านอาหาร จองคนขับรถให้ประมาณนี้แหละแต่ว่าเรื่องของเที่ยวก็ต้องเที่ยวเองอันนี้คือ บรรยากาศในห้องนะครับก็คือค่อนข้างดีแหละ มันไม่เหมือนไทยนะที่ต้องไทยเปิดแอร์เพื่อทำความเย็นใช่ไหมแต่อันนี้เปิดแอร์เพื่อทำความร้อนคือต่างกันมากเพราะว่าข้างนอกอ่ะอุณหภูมิประมาณ0 องศาคือแบบหนาวชิบหายอ่ะ ครับผมอันนี้คือคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ Bipenggou นะครับผมก็คือค่อนข้างไกลจากเมืองเฉิงตูแหละแต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมถ้าใครอยากจะดูคลิปต่อไปก็เดี๋ยวกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ